สวัสดีครับวันนี้น้องเหลิมนะครับพาน้อง <laughs> อะไรเนี่ย
เฮง
เฮงๆกับน้องนำโชคนะครับผม แล้วก็บุญรอดมาทักทายนะครับผมชื่อน้องบุญรอด
อืม
อันนี้เขาตกมาจากต้นไม้นะครับผม ตกมาจากต้นไม้
มันเอาใจน้องอย่าง
แล้วทีนี้ก็ คือเขายังเด็กอยู่ยังไม่สามารถบินได้นะครับก็เลยช่วยเหลือเขาเพราะว่า รอเขาโตก่อนก็จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ เลยตั้งชื่อให้น้องบุญรอดนะครับเป็นนกเขาเล็กนะครับผมวันนี้น้องเหลิมนะครับผม ได้ขนุนมา อยากกินขนุนกวนครับไม่เคยกินแล้วทีนี้ก็เลยดูใน YouTube อีกทีนึงแต่วันนี้จะมาทำเป็นคลิปของตัวเองนะครับผมเราขนุนน่ะมันสุกเราเอาให้มันงอมเลยนะครับผมให้คือเปลือกมันดำๆอย่างเงี้ยคือว่าเอางอมสุดๆหอม เย้ยวนมากเลยครับผมเอาเปลือกดำๆอย่างนี้แหละทีนี้เราจะปอกนะครับผม ปอกเสร็จแล้ว เอาทั้งหมดเลยแต่ไม่เอาเปลือกแค่นั้นเองกับเม็ดแล้วก็แกนเราไม่เอานะ <laughs> เราไม่เอาเราจะเอาไปต้มก่อนนะครับผมเราจะแกะออกเราจะไปต้มให้มันเปื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนอีกทีนึงนะอันนี้ผมบอกวิธีไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันอีกรอบนึงสวัสดีครับอ่ะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมทีนี้ทุเรียนผมทุเรียนอีกแล้ว <laughs> ขนุนนะครับเราก็จะเอามากวนใช่ไหมเราก็ ซังเราก็เอานะครับผมเม็ดเราก็แยกเอาไปต้มได้นะครับ เม็ดเขาก็มีประโยชน์นะครับผมทีนี้เราจะมากวนก่อนกวนนะ ก่อนกวนเราก็จะมาต้มให้มันเปื่อยไม่ปั่นนะครับถ้าปั่นแล้วมันจะ ไม่เป็นยวงไม่เป็นใยนะครับผม เดี๋ยวเราจะ เอาไปต้มในกระทะก่อนนะครับ ที่แคบ ใส่ ใส่น้ำลงไป เราจะใส่ น้ำลงไปในอะไรนะครับผมเราจะต้มเขานะครับ ต้มจนมันเปื่อยๆอะครับ ใส่ไปเลย เล็กไปไหม
เดี๋ยวมันยุบ เออรักน้องรักน้องรักน้อง
ใส่ไปเลยเดี๋ยวมันก็ยุบลง
แย่งกันเอาใจน้องอย่าเลย
มันรู้ว่าจะต้องโดนตีไงถ้าว่าไม่รักกันจะตีกันไง ต้องเลี้ยงเขาก็ต้องแบบว่าใครผิดไม่รู้แต่ว่าตีทั้งคู่อ่ะ ตีทั้งหมดเลย เขาจะได้รักกัน
เออรู้จักเลี้ยงน้องหน่อย อืม
โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู นะครับ ปิดฝาไว้ นี่แหละต้มจนมันให้มันเปื่อยเดี๋ยวเรามาดูอีกรอบนึง อ่ะครับผม ขนุนมันเยอะ ใส่กระทะเดียวมัน นึกว่ามันจะยุบแต่ว่ามันคนไม่ได้เพราะว่ามันไหม้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว คือต้องต้มแล้วก็ต้องคนไปด้วยไม่งั้นไหม้ครับ ผมก็มาร่วมฝึกฝนนะครับครั้งแรกเป็นการเป็นเมนูครั้งแรกนะครับผมเพราะว่าเราดูใน YouTube ว่าเราก็มาทำนะครับผม ต้มจนมันเละมันเปื่อยมันยุ่ยไปเลย นะครับผม ครับพ่อครับ นำโชคพูดอะไรหลกฮะ หนูหัดพูดอะไรหลก นะครับผม กล้องก็ขยับหน่อยนะครับมือถือเราก็ทำด้วย นะครับผมนี่มาทำให้ดูเห็นไหมเนี่ย ต้องคนตลอดไม่งั้นจะไหม้ เพราะมันหวานขนุนนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูอีกรอบนึงนะครับ คือต้มไปด้วยแล้วต้องคนไปเรื่อยนะครับ ไม่งั้นไหม้นะครับ แบบมืออาชีพมากเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยสร้างภาพเท่าไหร่ ไม่งั้นจะไหม้ แต่เวลาควรจะใช้กระทะเทฟลอนตัวนี้มันจะไม่ติดเท่าไหร่นะครับผม ยิ่งขนุนงอมๆยิ่งดีนะครับผมใส่ขนุนแบบ งอมๆเลยอ่ะยิ่งดีเหมือนมะม่วงกวนนะครับใช้ งอมๆ นะครับขนุน ก็คือเราเอาขนุนไปต้มแล้วนะครับแล้วก็นี่แหละจะเคี่ยวอย่างนี้แหละเคี่ยวไปเรื่อยๆพอเราเคี่ยวก็พอมันจะแห้งพอมันแห้งจนมันแห้งนะ พอน้ำมันจะแห้งเราก็เทกะทิค่อยๆเทกะทิเราก็จะค่อยๆเทลงไป นะครับผมพอน้ำมันใกล้จะแห้งแล้วคือรู้ว่ามันแห้งมันเหนียวแล้วเราก็เทกะทิลงไป นะครับผม มันก็แห้งแล้วผมจะเคี่ยว เดี๋ยวสักพักนึงก็จะเทกะทิลงไปนะ ใส่กะทิไปกล่องนึงแล้วเทลงไปเลยนะครับ เราไม่ต้องเทหมดนะ ค่อยๆเทค่อยๆเคี่ยว น้ำตาลเราไม่ต้องใส่เยอะครับ เพราะขนมมันหวานอยู่แล้วเราเทกะทิไปเพื่อให้ความเกิดความมัน น้ำตาลใส่สักขนุนผมเยอะก็จะใส่ประมาณสัก ว่าใส่เกลือนะครับกะ ใส่ไปแค่ โอเค พอละ เกลือเราใส่แค่นิดเดียวพอโอเค เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆ คือพอน้ำมันจะแห้งเราก็เทกะทิลงพอน้ำจะแห้งเราก็เทกะทิลงนะครับผม เคี่ยวไปเรื่อยๆ เคี่ยวจนมันเหนียว ครับผมมันก็เริ่มข้นแล้วนะเห็นไหม ขนุนก็เริ่มข้นแล้ว เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆพอมันแห้งปั๊บเราก็ใส่กะทิลงไป ค่อยๆใส่ไม่ต้องใส่หมดกล่องนะค่อยๆใส่ ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆมันก็จะหอมกะทินะครับผม ค่อยๆทำ ค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อย
มันอาจจะเกิดความวุ่นวายได้
ครับผมเริ่มเหนียวแล้วนะเราก็จะใส่กะทิมันเริ่มแห้งเหนียวด้วยเริ่มแห้งด้วยเราก็จะใส่กะทิไป
หรือเป็นเพราะพี่เป็นคนเฉียบแหลม
เคี่ยว
เรื่องแค่นี้จะพังไม่ได้เชียวเหรอ
ใส่ทำงี้ไปเรื่อยๆครับเคี่ยวไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะครับผม
รู้สึกเหมือนจนตรอกนึกอะไรก็ไม่ออก
เคี่ยวไปเรื่อยๆ
อีกอย่างตอนนี้เขาเป็นตัวประกันอยู่
ครับผมเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ตะเกียบเอาก็ได้ง่ายๆดี ถ้าเราไปปั่นเอามันก็ไม่ได้แบบมีเยื่อมีใยอย่างนี้นะมีเยื่อมีใยมันน่ากินกว่าทีนี้เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับเคี่ยวจนมันแห้งนะครับจนมันเหนียวมันแห้งเหมือน เขาเรียกว่าอะไรนะ ตังเมอะไรอย่างเงี้ยครับผม จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับผม หอมของกะทิกะทิผมใช้ประมาณ2กล่อง ใช้ประมาณโลนึงเพราะลูกใหญ่ นะครับ เพราะมันเยอะมาก เพราะว่าเราชิมไปแล้วรสชาติมันยังไม่ค่อยโอเค รสชาติยังไม่ค่อยโอเคนะครับมันมีแต่ความหวานอย่างเดียวหวานของน้ำตาลหวานของ ขนุนแล้วก็หวานของน้ำตาลด้วยแต่เราก็ใส่เกลือตัด นะครับผมก็ทีนี้มันขาดความมันก็ต้องใส่มันไปเพิ่มนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนึงนะครับ นะครับเริ่มสวยแล้วนะเราเคี่ยวไปจนเรื่อยๆจนมันเหนียว ให้มันเหนียวกว่านี้ครับเหนียวเยอะๆยิ่งดีครับผมเหมือนมะม่วงกวนทุเรียนกวนนะครับผม เคี่ยวไปเรื่อยๆให้มันแห้งกว่านี้ ครับผมเราก็จะกวนไปเรื่อยๆนะครับเคี่ยวไปเรื่อยๆจนมันพอใจจนมันเหนียวหนึบจนมันแบบว่าน้ำไม่ค่อยมีนะครับผม
ยิ่งแห้งยิ่งดี
ยิ่งแห้งๆเยอะๆยิ่งดีครับเหมือนมะม่วงกวนแต่มะม่วงกวนมันต้องไปตากแดดใช่ไหมล่ะอันนี้เราไม่ได้ตากแดดนะครับเราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆเหมือนเคี่ยวทุเรียนนะครับผม กวนทุเรียนนะครับ กระทะแบบนี้จะดี นั่งกวนดูซีรีส์ไปด้วยชิลๆชีวิต happy happy พักมือก่อน เดี๋ยวมาเคี่ยวต่ออีกสักชั่วโมงก็คงจะแซ่บ เริ่มมันละแซ่บ เฮ้ย พักกินข้าวก่อน ครับผม ขนุนกวนก็เริ่มได้ที่แล้วนะครับผมเราจะกวนให้แห้งกว่านี้หน่อยนะครับผม ยิ่งแห้งเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับผม มันจะเก็บไว้ทานได้นานขึ้นนะครับผม อร่อยด้วยนะครับ ครับผมเรากวนได้ที่แล้วนะครับเห็นไหม มันเหนียวแล้ว นะครับผมคือเรากวนจนเหนียวจนเราพอใจอะครับยิ่งเหนียวยิ่งดีนะครับผม เหมือนกับ มะม่วงกวนนะครับผมต้องการให้เหนียวข้นๆเวลาตากเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ ยิ่งเหนียวจะยิ่งเก็บไว้ได้นานแล้วก็ ความอร่อยก็จะอร่อยขึ้นนะครับเคี่ยวนะครับผมอันที่เห็นน้ำนี่เป็นแบบ เหมือนน้ำกะทินะเนี่ยเคี่ยวจนน้ำกะทิออก
อืม
เนี่ย เป็นขนุนกวนนะขนุนกวน นะครับผมอันนี้ก็เป็นเมนูครั้งแรก ในชีวิตที่มาทำนะครับผมเพราะว่า ก็อยากรู้ว่าขนุนมันทำอะไรได้บ้างก็เลยเข้าไปใน YouTube เราก็เลยดูแล้วก็เลย เห็นเขาทำแล้วก็เลยมาทำก็ต้องขอบคุณ คลิป มากนะครับที่ ทำให้ผมดูนะครับผมก็ได้มีวิธีทำแล้วก็
อืมแล้วก็รสชาติแปลก
มาทำคลิปเป็นของตัวเองนะครับผมแล้วรสชาติก็ เวลาทานก็ จะเหมือนทุเรียนก็ไม่เหมือน มันรสชาติออกแบบ อร่อยครับแต่ว่ามันถ้าคนกินเนี่ยคือเดาไม่ออกว่าเป็นขนุนนะครับ ก็ ทำไม่ยากนะครับผมแล้วก็ขนุนที่สุกงอมๆแล้วเราก็ไปปอกแล้วเราก็ไปต้มน้ำเคี่ยว พอแห้งๆแล้วก็เอามาใส่กระทะแล้วเราก็กวน พอ ขนุนมันเริ่มแห้งก็ใส่กะทิลงไปค่อยๆใส่ค่อยๆใส่ตามที่คลิปผมบอกครับแล้วก็เคี่ยวจนกวนให้มันเหนียวนุ่มนะครับผม แล้วเราก็ปิดเตาปิดเตาแล้วทีนี้เราก็ จะพักหม้อ
มืออาชีพสุดๆ
เรียบร้อย ครับผมน้องเหลิมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผม ได้ร่วมฝึกฝนทำของหวานทานเนาะไปแบบอยู่ว่างๆนะครับผมเป็นข้าวเหนียว <laughs> ข้าวเหนียว <laughs> เป็นทุเรียนกวนนะครับผมวันนี้น้องเหลิมก็ต้องขอ
ขนุน
เป็น ขนุนกวนนะครับผมวันนี้น้องเหลิมก็ต้องขอบพระคุณนะครับที่ติดตามนะครับผมไม่ชอบกดไลค์นะครับผมถูกใจ กดแชร์นะครับผมก็ เป็นกำลังใจให้กับน้องเหลิมด้วยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณครับ